บาง
อนุโมทนาสาธุค่ะคุณป้า นี่ มันต้องถึงมือป้า ใช่ไหมคุณป้า เพราะว่าหลายคนก็คือผักเสี้ยนดองบอกหากินยากมาก หรอป้าหรอ
ใช่
หรอ แต่วันนี้ป้าไม่ได้มาทำแค่นี้นะป้าทำหลายอย่างใช่ไหมคะ อากาศหนาวไหมคะที่นี่
ไม่ค่อยหนาวพอดีพอดี
แล้วทำไมวันนี้ใส่เสื้อยืดคะ
อ๋อมันตอนเช้ามัน
มันอะไร
ลมมันพัด
อ๋อแต่แล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้ลมมันไม่พัดแล้วก็ใส่ไว้ก่อน ตอนเช้ามันอากาศมันลมมันพัดก็เย็นๆหน่อย
ใช่
เสื้อมาสวมไปยืด
เอาเสื้อผสมทับคอกระเช้า
นี่
ละครใครเนี่ย ละครใคร
ละครไทยอะไรเนี่ย
อ้าว ไม่ตอบว่ะ อ่ะ ใครคิดถึงคุณป้าฝากแชร์ฝากขอหัวใจหน่อยขอเดือนนี้สิคะ เดือนนี้เดือนเกิดคุณป้านะคะ มีโปรนะคะ อาหาร ซื้อครบ 1,000 แถมไฟเบอร์ไปเลยนี่กล่องหนึ่งเห็นปะโปรฉลองเดือนเกิด เดือนเกิดใช่ไหมคะ
ใช่
เบญจเพสยังคะ
ยัง ไม่ได้จะไป
<laughs> อีกหลายปีไหมคะ <laughs> อีกหลายปีไหม
หลายปี
ไปดูกันว่าผักเสี้ยนอ่ะ ที่ป้าเก็บอ่ะเขาปกติเขาทำอะไรยังไงหน้าตาเป็นยังไงเนาะวันนี้ป้ามันต้องถึงมือป้าค่ะ ไม่งั้นมันไม่นัวใช่ไหมป้า ค่ะ ตรงไหนคะ เราจะไปตรงไหนกันคะ
ต้นมะม่วง
ไปต้นมะม่วงอนำทางค่ะ โอ้โหอ๋อพี่เอ ไปช่วยกันหน่อยเร็ว
กำลังไปไหม
ฮะ เอากระมังมาดิกระมัง บ้านนี้นะคะ เรียกรถเครื่อง อันนี้มอเตอร์ไซค์ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์นะ รถเครื่อง ถูกไหมป้า เอ้ย ถูกไหมพี่เอ
ก็มอเตอร์ไซค์
รถเครื่องค่ะ รถเครื่อง อ้าว ฝากแชร์ โอ้ย มากันไวมากทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ อันนี้โอ้ทำไมมันต้องเอามือไพล่หลังด้วยป้า
มันจะเดินออก
อ๋อ ทำไมถ้าเอามือไม่ไพล่หลังเดินเข้าเหรอ
ไม่มันปวดหลัง
อ๋อปวดหลัง นี่ก็คือสวนเราตรงนี้นะ เดี๋ยวจะมีร้านชั้นเอกที่ใครถามว่า ร้านอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ยุทธยาในสวนเลย เดี๋ยวทำสวนให้มันเป็นระเบียบอีกหน่อยนะคะ นี่ก็คือมะม่วงที่ทุกคนกินนั่นแหละ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะ แค่ส่วนหนึ่ง ไม่ได้ใส่ปุ๋ย อ่ะโอ้โห แล้วยังไงต่อ คิดถึงปู่ย่าตายายที่อยุธยาเลยเสียไปหมดแล้วไม่เป็นไรเรามาเป็นลูกเป็นหลานกันค่ะ นี่หรอผักเสี้ยนหน้าตาเป็นงี้หรอ
เนี่ยผักเสี้ยน
นี่ก็คือไม่ใส่ปุ๋ยไม่ใส่อะไรป้ามันหายากจริงหรอผักเสี้ยนอะ ฮะทำไมอะ ฮะ
ไม่ได้ทำปลาไปไทยกัน
แล้วป้าทำเหรอ
ป้าก็ไม่ได้ทำมันขึ้นเองมันมีต้น
นี่ ป้าชั้นก๊อปเอง อ๋อใครอะก๊อปคือใครป้า เขาบอกป้าชั้นก๊อปเอง
บอกก๊อปหลานลูก ฟาง
รู้จักเหรอพี่
ไผ่เปล่าใช่ป่ะถาม
หัวไผ่เหรอหัวไผ่เหรอคะ คุยกับญาติญาติก็มาคุยกันอยู่ในเนี้ยงงปะ สวัสดีค่ะคุณวราพรคุณปอเปิ้ลทุกท่านสวัสดีนะคะฝากแชร์ด้วยคุณป้ามาแล้วดองผักเสี้ยนอร่อยอ่ะเผื่อใครที่อยากไปดองอยากรู้ว่าดองยังไง เดี๋ยวป้าดองให้ดูวันนี้แล้วก็ตำน้ำพริกกะปิอะไรให้ดูด้วยนะ นี่เราก็เก็บยังไงมีวิธีเก็บไหมคะ
นี่ ยอดเนี่ย หนอนจะลง
หนอนชักจะลงบอกแล้วไม่ได้ใส่ยาคือของเราทุกคน
เนี่ย
ไม่ได้ใส่ยาไม่ได้ใส่ปุ๋ยคือไม่มีเคมีอะไรเลย นะคะ
เอง
ฮะ
มันขึ้นเอง
มันขึ้นเองอ่างทองเรียกรถเครื่องคุณสามารถก็เราอยู่ติดกันอยุธยาอ่างทองอะเนาะ
แล้วก็
<laughs> รถขี่รถเครื่องไปดูชาโดคืออะไรคืออะไร
สมัยก่อนไงสมัยก่อน
ขี่รถเครื่องไปดูชาโดคืออะไร
สมัยก่อนบนดนตรีเขาเรียกชาโด
<laughs> ไม่ได้ดูดนตรีนะดูชาโดสวัสดีค่ะคุณลุงทิพย์โอ้โหเก็บอย่างเลยจะเก็บหมดบ้านเลยไหมคะแซบอีลีเดอร์คุณสมัย
เก็บไปหมดเลยลูกนึง
เอาเก็บให้หมดเลยเหรอ
ใช่
ป้าบอกเอาไว้เดี๋ยวมันก็เสียเดี๋ยวไม่ได้ประโยชน์ฮะ
จะแก่ จะแก่
อยากจะบอกว่าหนูดีน้องทิพย์คิดถึงเช่นกันขอบคุณมาก
ใส่มาก
อ่ะกำมัง โว้ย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 โทษค่ะจะล้มสวัสดีจ้าป้าชาแล้วคนติดตามดูขอบคุณค่ะคุณพรทิพาคุณพรทิมา
เอาใส่ไปเลยก็ใส่ไปเลย
ตรงนี้นะคะที่จะเป็นร้านเราก็คือปีหน้านะปีหน้าทุกคนเจอกันคุณกันนิดบอกป้าฉันขยันจัง ช่วยหยุดป้าหน่อยเถอะค่ะ <laughs> ช่วยหยุดยั้งป้านิดนึง
ป้าเสียดาย ป้าเสียดาย
เขาเสียดายต้องเก็บทุก3 วันใช่ไหมป้า ถ้ามียาเคมีผักเสี้ยนไม่ขึ้น เขาบอกถ้าส่วนไหนมีเคมีผักเสี้ยนไม่ขึ้น อ๋อป้าก็ไม่รู้เหมือนกันเพิ่งรู้เนี่ยคุณโยมนาขอบคุณมากเลยแปลว่าสวนเราไม่มีเคมีเลย ใช่น้องทิพย์คือด้วยความที่แม่ป่วยพี่ก็เลยต้องแบบ ขับรถทุกสิ่งทุกอย่างรอชั้นเอกเนี่ยค่ะคุณจารุณีชั้นเอกจะอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวจะเอาบ่งเอาแบบมาให้ดูนะเราก็จะค่อยๆสร้างกันไปด้วยกันอาทิตย์หน้าคุณล็อกกี้พอยสวัสดีค่ะออสเตรเลียหนาวไหมเอ่ย สวัสดีทุกคนนะคะนี่ ได้เยอะแยะเลยติดตามคุณป้าตลอดอยู่อุบลโอ้โหอุบลหนาวไหมคะคุณสมัยออน นี่นะคะมีวิธีเก็บไหมไม่มี
เป็นยอดแล้วก็เก็บได้
เป็นยอดก็เก็บ
เป็นยอดก็เก็บ
อย่าให้มันแก่แก่แล้วมันจะ
แก่อ่อนดูไง
นี่ไงอ่อน
ดูไม่เป็นหรอกเราอะ
<laughs> นี่ไงนี่ไง
นี่ไงให้ดู
เราก็ดูไม่เป็น
เราก็ดูไม่เป็น
ขยันแบบไม่มีวันหยุดเลยคุณป้าวันก่อนป้าก็มาเก็บทุก3 วันไง คุณรุจิเลศวันอื่นก็ทำอย่างอื่นนะคะ
หมดไปแล้วแจกหมดไป
โอ้อันนั้นแจกหมดแล
อร่อย้นะอร่อย
ว อร่อยไม่มีสารเคมีเลยค่ะ
เขาบอกว่ามันอ่อน
มันอ่อนใช่ไหมพี่เอเอาไปแจก
แต่เขาที่โรงงาน
จากโรงงาน
เพื่อน ที่โรงงานบอกว่าอะไรอร่อยมาก
อร่อยมันอ่อนซื้อของกินมันจะแก่
เนาะ อ๋อ นี่ผักอะไรคะเพิ่งมาคุณอมรรัตน์ผักเสี้ยนค่ะมันจะเป็นอย่างนี้
เสียนเอาไปดอง
อยากไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มเปิดให้จองคิวนะคะผักเสี้ยนรู้จักไหมคะผักเสี้ยนดองเดี๋ยวเอาไปดอง แต่ว่าป้าบอกว่าตอนนี้มันหากินหลายคนมาหากินยากอ๋ออุบลหนาวเนอะ ผักว่าไม่มีคนมีคนไม่ค่อยรู้จักอ่ะเอาไปดองใช่ค่ะ
แต่บ้านเราก็มีนะ ง่ายนะ บ้านเรามี
ป้าผักเสี้ยนเอาไปทำอะไรได้อีกนอกจากดอง
ก็ดอง
ใบผักเสี้ยนไปดองอร่อยมากเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะดองให้ดูแล้วก็จะตำน้ำพริกกะปิเขาต้องกินกับอะไรปะ
พริกกะปิน้ำพริกอะไรก็ได้สุดแต่คนชอบ
อ่ะแต่
พริกหนุ่มก็ได้
น้ำพริกหนุ่มก็ได้
พริกขาวก็ได้
พริกเผาก็ได้
แล้วแต่คนชอบพริกขาวก็ใส่มะม่วงตัดหน่อยก็อร่อย
เรามีพริกเผาของเรา แล้วก็มีกะปิ
แดงก็ได้
ตาแดงด้วยเอาใครอยากได้น้ำพริกคุณป้านะคะก็พิมพ์สนใจนะคะพิมพ์สนใจนะแล้วก็ถ้าซื้อ 1,000 ก็คือได้นี่ไปเลยนะไฟเบอร์
พริกตาแดงอ่ะมะม่วงตัดใส่หน่อยก็น้ำปลาหน่อยก็อร่อย
990 บาทนะ อะไรนะป้า
ตาแดงอ่ะมะม่วงตัดใส่หน่อยแล้วก็น้ำปลาใส่หน่อยก็อร่อย
โอ้โหนี่น้ำลายไหลเลยนะน้ำลายสอ
ก็ได้รสชาติอย่างหนึ่ง พริกกะปิก็ได้อีก
อย่างหนึ่งอ่ะเดี๋ยวลองไปดูป้าทำ
รสชาติหนึ่ง
คนเขาซดน้ำนะเนาะ
ไม่ได้รส
เปล่าซด
พี่ เอบอกว่าบางคนเขาซดน้ำเนอะอาเนอะ
รสน้ำ
ป้าบอกว่า
ไม่ได้ลด
ไม่ได้ลดอะน้ำ
เหนียวได้ซดน้ำ
บางคนเขาซดน้ำมันอร่อย
ต่ำๆอย่าไปเก็บมากินทรายสกปรกคุณวัดเราก็ไปล้างสิแต่เราเก็บแต่ยอด
ใช่ เดี๋ยวเราก็ล้าง
น้ำสองสามน้ำ
มาน้ำพริกเผามะม่วงสับใช่คุณสมหมายเมื่อกี้ใครบอกดูอยู่จากป่าโมกอ่างทองคะเราอยู่ใกล้กันค่ะ ผักเสี้ยนดองแกงจืดหมูสามชั้นใส่เต้าเจี้ยวโอ้ยหิวคุณสิริมา เห็นไหมมันต้องแบบนี้อยากได้น้ำพริกตาแดงคุณพอดีพอดีคุณพอดีดีพอพิมพ์สนใจให้หน่อยค่ะแล้วก็สั่งน้ำพริกตาแดงเราได้เลยก็คือพิมพ์สนใจแล้วก็เช็ค inbox คุยกับน้องแอดมินนะคะ ถามอายุคุณป้าหน่อยค่ะป้าอายุเท่าไหร่ดูแข็งแรงมากป้าเหรอคะปีนี้ใกล้เบญจเพสแล้วค่ะ <laughs> ใช่ไหมป้า เดือนนี้เดือนเกิดเขานะทุกคนอีกกี่ปีกว่าจะเบญจเพสคะ
เพิ่งจะ83
ฮะ
2 ปีดิ
83อีก2 ปีนะคุณป้าแข็งแรงก็ดูดิเขานั่งอย่างนี้ยังได้อยู่เลยอะนั่งยองๆอะนั่งยองๆสนใจอ่ะพิมพ์สนใจแล้วอย่าลืมเช็ค
85
inbox นะคะหลายคนอะพิมพ์สนใจเราไม่ได้เช็ค inbox นะคะ นี่เก็บ
นี่ลมมันพัดมันไม่ยาว
พิมพ์ อ๋อมันก็เลยไม่ยาว
ไม่ยาวได้สั้น
อ้าวคุณสมหมายอยู่บ้านใหม่วัดธรรมรสโอ้เมื่อกี้ก็ผ่านเนาะ นะคะอ่ะก็พิมพ์ใครอยากได้อะไรพิมพ์สนใจใครอยากได้น้ำพริกป้าพิมพ์สนใจนะคะ ใครป้าบอกสมหมายคือใครนึกแล้วเนี่ยตอนเนี้ยนึกแล้วเนี่ยคุณยุพดีเรามีทั้งน้ำพริกตาแดงน้ำพริกปลาสลิดย่างถ่านนะคะน้ำพริกเผาเตาถ่านแบบไม่หวานเลยวันนี้คุณป้าแต่งตัววัยรุ่นวันนี้ลมเย็น <laughs> เอาเสื้อยืดใส่เสื้อยืดนะ <laughs> อย่ามาแบบว่าใส่แบบว่า
ฟ้า
อ๋อคุณดนบอกว่าคุณป้าชอบของที่ฝากไปไหมคุณดนเป็นยังไงบ้างส้มอร่อยไหมอ่ะป้าชอบไหมของที่ฝาก
ก็ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณ ค่ะแต่ป้าเขาเกรงใจคุณดนเขาบอกว่าไม่อยากให้ซื้อของให้เขาบ่อยๆเขาเกรงใจ น้ำพริกตาแดงเราไม่หวานค่ะน้ำพริกตาแดงเราไม่หวานใช่พี่สาวแท้ๆค่ะไม่ได้มาหลอกมาลวง <laughs> ดูจากหน้า อันนี้ก็หลานแท้ๆช่วยดูจากหน้านิดนึง ชอบแบบนี้จังใช่มันก็ชอบแล้วอากาศดีมาก คุณวิไลวันขอบคุณค่ะบอกคุณป้าน่ารักคุณศักดิ์คุณปนัดดาสวัสดีค่ะวันเกิดคุณป้าวันที่28เฮ้ยใช่ไหมป้า
หลานนอกใจ ใช่
ทำไมเก่งอ่ะ
จำเก่งจริงเลย
โอ้น้องทีบเก่งมากเลยพี่ยังจำแบบว่าน้ำพริกเผาเตาถ่านอร่อยมากขอบคุณค่ะคุณยุริจากสิงห์บุรีอุ้ยต้องกินปลาเผานะคุณแพทเนาะ
จำแม่น
อ่ะโอ้โหดูท่า อันนี้มันราชินีนักบูตอนสาวๆหรือเปล่าป่ะ ฮะ โอ้โหท่าอะไรเนี่ยนี่80กว่านะท่าอะไรของเขาเนี่ย
ใช่ยาก
กดสั่งยังไงคะอ๋อพิมพ์สนใจนะคะแล้วก็เช็ค inbox คือน้องแอดมินอ่ะเขาจะมาคุยด้วยค่ะใน inbox เช็คกล่องข้อความอะค่ะกล่องข้อความ เช็คกล่องข้อความนะคะ หรือไม่ก็คือเดี๋ยวดูใต้คอมเมนต์อ่ะน้องเขาจะมาใส่ลิงก์ให้คลิกเข้าไปนะคะชีวิตกับธรรมชาติใช่ ใครเข้ากล่องข้อความไม่เป็นบ้าง นี่หรอมาดามแป้งตายแล้วเขานึกว่าพี่เป็นมาดามแป้งค่ะ คนสวกทมนั่งยองแบบคุณป้าไม่ได้แล้วใช่เดี๋ยวดูดิดูท่า
ไม่ต้องสวหรอกเราก็ยังนั่ง
เฮ้ยเรานั่งได้
เราลำบาก
เรานั่งได้พี่เอนั่งไม่ได้มันนั่งได้ คุณพอดีๆพอนั่นแหละถูก ดูท่า มันปวดมั้งไหมเนี่ยเข่านะป่ะ
เขาไม่ปวดเข่าเขาปวดหลัง
คุณโดนหายไวๆนะคะ
คุณโดนเป็นไรอ่ะ
ผ่าตัดอะไรสักอย่างมันไม่แน่ใจเหมือนกันหายไวๆนะคะยิ่งเด็ดยิ่งแตกยอดโอ้
มันพัก
อ๋อลมมันพัดไม่ค่อยแตกอ่ะต้องถามเขานะ
ต้องถาม
นี่ดูลมดิดูลม
มันมีลม
ดูลมดูผมป้า นี่ก่อนที่จะมาไลฟ์เขาต้องหวีผมนะคะทุกคนไม่ได้ยินเสียง คุณจีไม่ได้ยินเสียงหวานจริงเหรอ เสียงมันดังมากไม่ได้ยินเสียงป้าหรือเปล่าเวลาป้ายิ้มเป็นรอยยิ้มของน้องชาย 100% ไม่เป็นรอยยิ้มของป้าด้วยผักเสี้ยนค่ะเคยเห็นกันไหม
จะไม่ได้แล้วล่ะเดี๋ยวเที่ยวหลังเนี่ย
ทำไมอะ
ตัวแมลงมันเยอะ
แมลงอะไรคะ
นี่ไง
อยุธยาหนาวนะหนาวไหมป้า
มันก็จะเย็นหน่อยๆ
บุรีรัมย์หนาวมากหูอีสานน่าจะหนาวมากเนาะกับภาคเหนือนะคะ
บ้านเราหนาวทางนี้ต้องหนาว
นี่ ไม่เลิกไม่เลิก
เดี๋ยวเม็ดมันก็ร่วงนี่
สนใจน้ำพริกเผาอ่ะ พิมพ์สนใจนะคะแบบคุณจะรู้วันถูกราคาแล้วก็อย่าลืมเช็ค inbox นะคะคุณสวายคุณปิยลาสวัสดีค่ะเดี๋ยวเรามาทำให้ดูไหนพี่เอ
นี่ไงเดี๋ยวพอนั่นมันก็จะร่วงเม็ดมันนี่ไง
อันนี้คืออะไร เม็ดผักเสี้ยนเหรอ
นี่ไงนี่ไง
ป้าเด็ดผักเสี้ยนค่ะเนี่ยดูดิเต็มเลย
แล้วพอนั่นเม็ดมันร่วงไปมันก็ขึ้นมาอีก
เป็นดาราแทนน้องชายได้เลยอะเดี๋ยวเราจะปั้นป้าตอนอายุ ไหน
เออเนี่ยเดี๋ยวเม็ดมันก็ร่วงเนี่ย
นี่เดี๋ยวมันก็ร่วงเนี่ย
อะไรเนี่ยเนี่ยเหรอ
นี่ไง เนี่ยเม็ดมันเนี่ย
ของชาวบ้านบ้านใช่ผักเสี้ยนดองผักเสี้ยนค่ะเดี๋ยวเราจะเอาไปทำอาหาร
เนี่ยแล้วก็ปล่อยมัน
อ๋อแล้วเราเนี่ยเม็ดเดี๋ยวมันก็จะขึ้น
ใช่
อันเนี้ยเขาบอกว่าถ้าสวนไหนที่แบบสารเคมีเยอะผักเสี้ยนจะไม่ขึ้นแต่สวนเรานี่ขึ้นเองนะคะแปลว่าสวนเราไม่มีเคมี ไม่ใช่หรอกไม่ซื้อ นนทบุรีเอ้ยจันทบุรีลมแรงมากที่นี่ก็ลมแรงแต่อาจจะไม่เยอะเท่าเนาะน้ำพริกเผาไม่หวานเลยค่ะคุณมนัดดาน้ำพริกเผาเราอ่ะจุดเด่นก็คือไม่หวานเพราะบ้านเราไม่กินหวาน ช่วยดูความแข็งแรง เขาไม่กินหวานค่ะไม่กินเค็มไม่กินคือแบบ เขารักษาสุขภาพอ่ะ คุณป้าเป็นตัวแทนของคุณพ่อใช่ก็ถ้าอยากได้น้ำพริกเผาแบบ
มาที่สตอเปล่าวะ
คุณสมหมายอยู่ท่าตอหรือ
ไม่รู้ก็อยู่วัดธรรมรส
ไหนเนี่ยในเอก
เปล่า
ก็อยู่วัดธรรมรส สมหมายเมื่อไหร่
ถ้าเกิดอยากกินน้ำพริกที่บริสุทธิ์ต้องพูดอย่างนี้รสแบบโบราณนะคะไม่หวาน
นี่ก็พอแล้วนะ
ไม่เผ็ดมากไม่ได้แบบ
การดองให้ดูเฉย
เก็บให้หมด
ไม่ได้ใส่ผงชูรส
ต้องเก็บให้หมด
พิมพ์สนใจทำไมอ่ะทำไม
ๆอะไรอ่ะ
เดี๋ยวมันจะแก่
ต้องเก็บ
เอางั้นป่ะ
ทางโน้นหน่อย
ไปเก็บตรงไหน
ทางโน้นหน่อยแล้วหลังบ้านหน่อย
เราต้องเก็บให้หมดเหรอ
ใช่
เพราะ
เพราะดองทั้งทีเอาให้หมดไง
ใช่เพราะมันเดี๋ยวมันแก่
เสียดายเดี๋ยวมันแก่ ป่างั้นป่ะ
อันนี้คือเรื่องซีเรียสนะเดี๋ยวมันแก่ <laughs> ใช่ใครที่เป็นคนตั้งชื่อร้านฉันเองมีแต่คนชอบขอบคุณมากๆคุณมะปางค่ะเดี๋ยวไปดูว่าเราจะเอาไปทำอะไรบ้างนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจให้คุณป้าดูเดินอุ้ยเดินไวมากเดินไม่ทันค่ะทุกคน รอด้วยค่ะ ดูสวนเรา ดูสวนเรา28เงินเดือนเงินออกได้ค่ะแต่ว่าระวังมันจะหมดก่อนนะเพราะเราทำสดๆนะ มีน้ำพริกแบบกากหมูที่ไม่ใช่แคบหมูอะกากหมูจริงแล้วก็ปลาย่างคนอยุธยาถนัดปลาค่ะ ปลาแดงมังสวิรัติกินได้นะ โอ้โหเนี่ยอันนี้คือไม่ใส่สารเคมีเลยนะคะ คุณป้าใกล้เบญจเพสแล้วทุกคน อยากกินผักเสี้ยนคุณป้าน่ะเห็นไหมต้องมีคนอยากกิน เห็นไหมล่ะแต่เนี้ยด้วยความที่ผักเรามันไม่ได้เยอะอ่ะ ก็ อะไรนะ ส่งไปได้ ส่งมาได้เด้อ นี่ค่ะเนี่ยอยู่กับลมกับแสงแดดกับอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแข็งแรงด้วยแหละแล้วก็อาหารการกินใครที่อยากกินน้ำพริกแบบรสชาติแบบ โบราณโบราณเนาะแล้วก็ไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่กันบูดไม่ใส่อะไรไม่หวานน้ำพริกเผาทุกที่อ่ะที่ผมเคยกินคือหวานยกเว้นของป้า หรือไม่ก็ของสูตรย่ายายมันจะไม่หวานเนาะ พิมพ์สนใจนะคะแล้วก็เช็ค inbox ได้เลยคุยกับน้องแอดมินนะคะแล้วก็ถ้าซื้อครบ1,000นะกี่เมนูก็ได้นะคะก็เดี๋ยวมีของแถมให้มูลค่า990เป็นไฟเบอร์เอาไว้ช่วยระบายนะคะ พี่อยากจะมาเนี่ยน้องทิพย์ อร่อยมากขอบอกขอบคุณค่ะคุณลำไยบ้านอาอยู่ตรงข้ามวัดไปหาทุกอาทิตย์ ใครอะป้าเขามาหาป้าทุกอาทิตย์เลยอะ คุณสมหมายเนี่ย สวัสดีค่ะคุณแตงไทยใช่ไหม ใช่เหมือนจะต้องไปทำเค้กให้ป้าไม่มีปัญญาทำอีกสนใจน้ำพริกเผา
ไปหลังบ้าน
ได้เลยค่ะอย่าลืมเช็ค inbox นะใครอยากได้น้ำพริกเผาน้ำพริกปลาสลิดย่างนะคะน้ำพริกตาแดงมังสวิรัติมีกรอบนะ คุณทิตินาพิมพ์สนใจได้เลยนะคะมีกรอบโบราณ ขนมสารพัดขนมโบราณนะอ้าวทำไมต้องเกาะแล้วล่ะ ฮะเกาะหน่อย กลมๆเงยๆ
ไม่ ออกไปได้ไว
พี่ขวัญ <laughs> มันจะกินได้ไหมทำเค้กให้ป้าเนี่ยนะคะอ่ะโหเดินไวอีกแล้ว ใช่ใช่ค่ะคุณเอ๋ยเหรอคะคุณเอ๋ยสตอรี่น้ำพริกเผาอยุธยาสมัยปู่ย่าตายายเน้นพริกหอม ใช่เน้นกลิ่นหอมของพริก ไม่เผ็ดไม่หวานใช่ค่ะเป็นอย่างนั้นเลยโอ้ทำไมต้องไปไกลขนาดนั้นคะ อ่ะน้ำพริกเผาย่ายายนะคะก็สั่งได้แล้วก็ยังมีพวกแบบข้าวเหนียวแดงโบราณอะไร น้ำตาลโตนดอะไรอย่างเงี้ยแหละ พุทราเชื่อมนะคะ แต่ทำน้อยนะทำจำกัดนะคะ เราจะเก็บให้หมดทั้งสวนเลยไหมคะ
ใช่
ฮะ จริงเหรอ อ้าวสวัสดีชาวสปป.ลาวค่ะคุณป้าเกิดวันไหนใกล้แล้วไปปลายเดือนนี่แหละไปปลายเดือนนะคะก็เลยเดี๋ยวจะมาฉลองเฉลิมฉลองกัน นะคะโอ้ย นี่ดีนะวันนี้ไม่ค่อยร้อนนะคะ ดูดิ
ร่มแล้วไง
คุณป้าเต็ม83จะซื้อเหรอไม่ถูกอย่ามาอย่าว่ากันนะ คุณป้าเก็บผักเสี้ยนค่ะนี่คือผักเสี้ยน
นี่แบบเรียน
เนี่ยคือผักเสี้ยนทุกคน
ดูมันจะยาวแล้วมันจะแก่หน่อยอย่างนี้มันจะยาว
เนี่ยแหละค่ะเนี่ยแหละค่ะ เอายังอะจะไปทำแล้วเหอะ
เดี๋ยวที่อีกเกาะนึง
ไหนอะ
หลังบ้าน
โอ้โห พอก่อนไหม
ได้
ดองอร่อยคุณป้าเก็บผักเสี้ยนค่ะทุกคน
เดี๋ยวกัน ลองดูละ
ดองเลยเหอะ เดี๋ยวเขารอนาน จะไม่งั้นจะไปเก็บหลังบ้านอีกค่ะหลังบ้านอีกหลายกอเลยค่ะ ไปไหนแล้วเนี่ยคุณป้า โอ้ เอาเก็บให้หมด คือเขาอะขี้เป็นป่ะ คนอายุเยอะเขาจะแบบไม่เก็บเรามันก็ทิ้งเสียดาย
ใช่
บอกว่าผักเสี้ยนดองอร่อยมากใช
แล้วเราก็
่
ดองแจกกันกินไป มันไม่เสียของ
ค่ะไหนขอดูนะขอดูหน่อยค่ะดองแจกค่ะคนคุณอุทัยค่ะ ดองกินกับน้ำพริกใช่น้ำพริกเรามีขายแต่ว่าผักเสี้ยนมันส่งไม่ได้เราก็เลย เมื่อยยังเนี่ยคนถือเนี่ย ใครเอาน้ำพริกใครเอาน้ำพริกใครเอากะปิใครเอา ขนมโบราณพิมพ์สนใจนะคะ ฮะ
ยังไม่แก่
ไหนมะขาม ไหนมะขาม
อืม
โอ
ฝัก้เบลอเลย
อันนี้อ่อนหรือแก่
แก่แล้วนี่
ป้าเราไปตำน้ำพริกไหมเอาไหม
ไม่แก่
แก่แล้วนี่
เอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอา
แก่แล้วนู่นไงฝัก
เออ ฝักมัน
โอ้ นี่
ไม่ดก
ไม่ดกไม่ดกไม่ดก
มันหนาเกินไปไม่ได้
ขอบคุณค่ะคุณจารุวานคุณจารุวานคุยกับน้องแอดมินใน inbox ได้เลยนะคะอ๋อถ้าเกิดไม่มีใครอยากรู้ว่าเรามีเมนูอะไรบ้างขอเมนูจากน้องแอดมินเลยพิมพ์สนใจแล้วขอเมนูได้เลย
ฝักไม่ใหญ่นี่
โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ฝัก คือมันไม่ยาวธรรมดามันจะยาวกว่านี้
ทำไมอะคะ
มันหนาก็
ร้านน่าจะเปิดประมาณปีหน้าต้นปีหน้าค่ะเฮ้ยพี่เอเราต้องจองช่างไว้ด้วยนะ
ไม่ใช่
เออไป
เดี๋ยวให้ป้าไปคุย
อ้าว ป้าบอกฉันเหรอ เยอะ เยอะนี่ของหรือคนคุณจตุรงค์ ขอเมนู
ใช่ต้อง
ก็เราก็ไปบอกเขาดิ
ว่าประมาณนี้
เอออ่ะไปค่ะเราไปดองก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเอาหลังบ้านเนาะ หลังบ้านอีก อันนี้ที่ว่าสวนเห็นสวนแล้วจะบอกว่าหลังบ้านนี่ก็คือ กว้างกว่านี้อีกหลายร้อยเท่าเวอร์ปะเนี่ย ทำอะไรคะเราจะทำอะไรคะ
ดอง
อ๋ออาจจะดอง เราต้องไปดองตรงไหนนี่ทุกคนตู้นี้อายุเท่าไหร่คะกี่ร้อยปี ฮะไม่มีใครพูดด้วยเลย อ้าวเหรอวะ
อยากซื้อไป150
ฮะเนี่ยป้าบอกว่าซื้อมาตอนสมัยย่า ย่าก็คือคุณแม่ของ
อุปกรณ์
แม่ของพ่อ150 บาท150 บาท บ้าไปแล้วซื้อได้ไง
เรือสมัยเรือ
สมัยเรือ คือสมัยไหนโอ้ยหัวจะชนโอ้
หัวจะชนนะเด็ก
โอ้ คุณป้าเหรอคะ
ดูอุปกรณ์หาย
อ่ะอุปกรณ์เปิดร้านอาหารโบราณที่จะเป็นฝีมือ เนี่ยแหละค่ะหากินไม่ได้แล้วนะเช่นวันนี้เพิ่งคุยเมนูบางส่วน กะปิคั่ว แกงขี้เหล็กโบราณ โอ้เยอะอะ
มะลาหัวตาลเนี่ย
ฮะ
ต้มมะลาหัว
ต้มมะละหัวตาล
ปลา
ต้มปลาร้า <laughs> พูดผิด โต้เห็นไหมวันยังไม่รู้จักเลยต้มปลาร้าหัวตาลใช่ไหม
มันจะมีแม่อาหัวตาน่ะ
ที่ครัวชั้นเอกของเรานะคะ ตู้เนี้ย150 บาท อ่ะทำไมเราต้องล้างเหรอคะคุณป้า
ต้องล้าง
ทำปลาเค็มเลยครับคุณป้าขายได้แน่ๆเดี๋ยวดีใจเย็นนะ มันหลายเมนูเหลือเกินแต่ว่าตอนนี้นะคะใครอยากรู้ว่าเรามีเมนูอะไรที่ขายอยู่ตอนนี้นะคะก็จะเป็นเมนูที่ส่งไปรษณีย์ได้ก็คือ พิมพ์สนใจแล้วขอเมนูได้เลยแล้วซื้อครบ 1,000 มีของแถม990 บาทให้อีก เป็นไฟเบอร์นะคะไฟเบอร์พรุน อ่ะเรา ไฟเบอร์พรุนนะคะ โอ้โห ดูดิผักธรรมชาตินะล้างแป๊บนึงมันเขียวเลยนะมันเขียว ล้างแล้วไงต่อคะ
ล้าง
ฮะ
อีก
ล้างอีกเหรอทำไมเราต้องล้างหลายน้ำ
ทรายไง
ทรายไง
ทราย
อ๋อคือป้านะเน้นความสะอาดทุกคนเหมือนจะบอกว่าแบบบางทีอ่ะเราอ่ะวัตถุนิยมเราชินเรานึกว่ามันสะอาดความจริงแล้วอ่ะ จะพูดว่าอะไรดีอ่ะ ไม่ใส่ถุงมือไม่ใส่ถุงมือสะอาดกว่าใส่ถุงมือนะ
ใช่บางคนเขาจะแบบว่าทำไมไม่ใส่ถุงมือ
เพราะว่าถุงมืออ่ะ ถุงมือมันคือเคมีนะ
อืม
แต่ว่า
อย่างนี้สบายกว่า
เห็น อย่างเงี้ยสบายแล้วแบบเวลานวดเวลาอะไรมันได้ความร้อนจากฝ่ามือ
ไม่ได้
แต่คนสมัยนี้บางคนไม่เข้าใจไง แต่ว่าความเคล็ดลับความอร่อยมันอยู่เงี้ยแหละค่ะ
เอาไปก่อน
ปิดก่อน นี่
ของเรารับรองไม่ก่อน
ไม่
ไม่มีทราย
อ๋อของเรารับรองไม่กรอด
ไม่มีทราย
แต่อดกิน
ไม่มีทรายแต่เขาไม่ได้จะมาซื้อเพราะป้าไม่ขายเขาไง
พูดถึงจะเป็นคนกินก็ไม่ได้เป็น
ใจร้ายปะเนี่ย
เข้าใจคำว่าไม่กรอดไหมเนี่ย
เขาอธิบายแล้ว นี่ กองกำลังเสริมค่ะคุณแม่ค่ะแม่ ผักเสี้ยนดองเคยกินไหมคะ
เฮ้ย
น้ำ
นี่ต้มปลาร้าหัวตาลเคยกินค่ะบ้านอยู่อ่างทองเดี๋ยวกินได้ที่เดี๋ยวต้องมาลองชิมที่ครัวฉันเองนะคะสนใจขอเมนูได้เลยคุณธิดารัตน์อย่าลืมเช็ค inbox นะคะแล้วคุยกับน้องแอดมินนะคะอันนี้คุณแม่ก็มาใช่ถุงมือก็คือที่รวมเชื้อโรคดีๆนี่แหละแล้วทำมาจากพลาสติก
ใช่
มีสารเคมีโอ้ยคือแบบเชฟเมืองนอกไม่ใส่ถุงมือนะคะ
มือสะอาดกว่าล้างให้สะอาด
มือมนุษย์เนี่ยแหละค่ะอุณหภูมิมือเนี่ย
แล้วเราจับเนี่ยล้างเนี่ยเรารู้ว่าทรายมันยังไม่หมดอ่ะ
ใช่
ถ้าใส่ถุงมือไม่รู้อ่ะ
ใช่คือถึงบอกว่าบางทีอ่ะเรา
รอก่อน มาแล้ว
คนไม่ทำกับข้าวอ่ะจะไม่เข้าใจ
ใส่อะไรเกลือเหรอ
ใส่อะไรคะ
เกลือ
เกลือใส่ทำไมคะ
อ้าวใส่ไม่เค็ม
เอาเวลาล้างผักอ่ะ
ทำไมเรา ป้า
ปล่อยให้มันเค็มไง
ล้างผักก็ใช้เกลือสะอาดลูก
ใส่ เขาบอกให้ป้าขายทำไงดีอะคุณศศินา
มันส่งไม่ได้ค่ะ
ป้า กลัวมันส่งไม่ได้ค่ะเขาไม่มั่นใจเขาไม่ขายเอาคนนี้ นะคะอ่ะ
เดี๋ยวไปกินก่อน
แล้วอะไรนี่จะทำอะไรใส่อะไร อันนี้ใส่เกลือลงไปกี่ช้อนกี่อะไรก็ไม่รู้กะเอาอย่าถามป้า
ใช่ เวลานั่นเราจะเค็มเราเค็มหน่อยแต่
อ่ะเหมือนถามบอกว่าป้าร้านเราจะประมาณแบบว่ากว้าง5 เมตรกว้างป้าบอกมันกี่ศอกล่ะ กี่ศอกอะป้าแล้วกี่คืบล่ะโอ้โห ทุกคนศอกเมตรหนึ่งนี่กี่ศอกมันไม่รู้จริงอะ
คือคนแก่รู้แต่ศอกแล้วศอกว่าไม่รู้มีดไปมีดไง
ไม่ออกว่า
มีดดูมีดไหม
เอาไงดีร้านเรากว้างกี่ศอก พี่ดุ๊กช่วยหนูดู โอ้ยเอ็นดูอันนี้อะไรคะ
น้ำตาลเลย
อ้าวระวังค่ะน้ำตาลโตนดค่ะ
ใส่น้ำตาลตัวนี้
โอเคใส่ไปประมาณ <laughs> นี้แหละ
ให้มันเปรี้ยว
ชอบดูคุณป้า
เราไม่ได้ใส่ข้าวตาก หรือข้าวคั่ว
เขาตากคืออะไรคะอ๋อ
ทีนี้เราใช้น้ำตาลเอา
ถ้าใส่มันจะเป็นยังไงคะ
ใส่แล้วมันก็ถ้าเขาตากมันก็จะเป็นเหมือนข้าวสุกอะ ที่ไปตากแห้งอะ
แล้วเพื่อใส่เพื่อ
โอ้ต้องใส่อย่างนั้น
บางคนเขาใส่
มันเปรี้ยว
อ๋อให้มันเปรี้ยวมันเหมือนไอ้นี่ใช่ป่ะไส้กรอกอีสานอะไรดองอะไรถูกไหม
เป็นเจนจำนองนั้นอ่ะ
ประมาณ
คงจะทำนองนั้นแหละเปิดร้านที่บ้านยุทธยาเนี่ยแหละค่ะคุณเจนจีรารอนะจะมีพวกอาหารโบราณที่แบบคนอื่นเขาไม่ทำอ่ะแต่เราทำเช่นอ่ะ
เนี่ย มัน ง่าย
อย่างพวกแกงขี้เหล็กโบราณเนี่ยมันต่างกับแกงขี้เหล็กปัจจุบันยังไงป่ะ
สมัยนี้ก็ใส่เนื้อหมูย่างใส่หอยแมงภู่
แต่สมัยป้าถ้าเป็นโบราณต้อง
สมัยก่อนใส่ปลาย่าง
ปลาย่างหอมๆเลยนะเตาถ่านเลยนะ มันอร่อยผิดกันค่ะ
ปลาย่างแห้งแห้ง
สมัยนี้เขาไม่มาเสียเวลามาย่างเตาถ่านหรอกทุกคน ต้องติดไหมคุณป้าอ้าวไม่ได้ยินหรอกป้าเขาคิดถึงเสียง ละมุนของคุณป้า <laughs> เหมือนป้าผมเลยทำเล้าเป็ดถามว่ากี่เมตรไม่รู้รู้แต่เป็นสอง <laughs> คนอยุธยาแท้ๆ
มันลืมหมดแล้วอ่ะ มันไปฝากไว้หมดแล้ว
ปากโค
ถูก
ผักเสี้ยนดองใส่เกลือดองน้ำข้าวอ๋อเคาะน้ำตาลปี๊บหน่อยเหมือนแม่เลยเนี่ยค่ะเราก็ใส่เอาไป
อันนี้ น้ำกับข้าวมันจะขุ่นมันจะขาว
ค่ะ
มันจะข้นอันนี้ดองไอ้น้ำตาลมันจะน้ำจะใสถ้าดองข้าวสารคั่วมันก็จะหอมนี่เราขี้เกียจไปคั่ว
อ๋อ อ่ะ ก็แล้วแต่จะทำสูตรไหนอันนี้เราขี้เกียจเอาข้าวสารไปคั่วแล้วก็ดองน้ำตาลนะป้าชันเคยแกงคั่ว